เปิดแพ็กกันครับนี่ครับ ก็อัปเดตอัปเดตวันพฤหัสเนาะก็มีแพ็กของ เอ ซี มิลานนะครับผมเข้ามาใหม่นะครับนี่ก็จะมีของ เอ ซี มิลานนะครับเข้ามาใหม่เป็นแพ็กนี้เนาะโรนัลดิโญ่เซดอฟคาฟูน่าสนใจมากคนดูคนนี้ นี่เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับผม เอาละ ที่บอกขอเบโต้ก่อนเลยขอเบโต้ก่อนเลยเลวงเลวานไม่ไม่ไม่อยากได้นะขอเบโต้แล้วกัน ไปตายไปครับ ปึ๊บ เอาเอาเอามีช้านะมีช้านะมีช้านะไอ้เหี้ย ยังไง ลีกเนี่ยวะต้องลุ้นลีกก่อนปะ ปั๊บสเปนเลยเหรอ สเปนห้าดาว บาซ่าเหรอ เลวานเลยเหรอ โรดิโก้อ่ะ โอ้ยกูจะดีใจเยอะก็ไม่ได้คันคอ โรดิโก้เลยเหรอวะ อุ้ย ตัวแรกก็โรดิโก้เลยเหรอ นี่มันจะจะเวอร์ขึ้นไปหรือเปล่า เอาละคนดูอิจฉาตาร้อนหมดเลย เอาละมึง คนดูอิจฉาตาร้อนเอาว่ะทรงดีว่ะทรงดีว่ะ นะครับ ตัวที่สองนะขอเบโต้แล้วกันนะ ไป ยังไงเอ่ย ไงเอ่ย เฮ้ยคนดูอิจฉาบอกเลยคนดูอิจฉา เลวานมาเลยนะนี่ โบเอาใครวะเนี่ย ลาคอยกูดูแลลาคอย กองหลัง ทัว ใครวะเนี่ยมึงใครเนี่ย ลาคอยปะ ไม่ใช่วะ ใครวะเนี่ย บาน แบชฮิลอะ แบชฮิลมันอ่านว่าอะไร โอ้โห เอ้ยสูงร้อยเก้าสี่ มี long ball expert เหมือนฟานไดเลยนะ เออเหมือนฟานไดเลย ใครได้ตัวนี้บ้างอ่ะ เฮ้ยมึงมึงฟังกูออกวันนี้กูขอเบโต้เนี่ยเฮีย เบโต้เนี่ยคือแบบตัวไม่ได้เก่งเลยนะเว้ย เออตัวไม่ได้ดังเลยนะขอเบโต้เนี่ยจะไปรีวิวเนี่ย เออ ไป สุดท้ายครับ เบโต้เบโต้ เบโต้มา เบโต้ป่ะอยู่ทีมอูดิเนเซ่นะ ต้องอิตาลีมาก่อนถึงจะได้ลุ้น เอาแล้วไอ้เหี้ย ทีดาว โอ้ ลาคอยสัตว์โอ้ยกูพูดไปอยู่ เป็นไงล่ะถามหาเยอะถามหาจังเลยถามหาจังเลย ถามหาจังเลยลาคอยเนี่ยถามหาจังเลยโอ้ย ปากมึงนี่เนาะ โอ้ยตอนมันไม่มานี่ถามจังเลยอุ้ยลาคอยลาคอยลาคอยเป็นไงล่ะมึง ผมใจอยาก ผมใจอยากเออผมได้เดี๋ยวเบโต้ได้มาครับเล่นเลยนะเบโต้นี่โหดมากบอกเลยมงดีมาก โอ้ย เอ แม่เอ้ยจัดเกมละแต่ speed แปดสิบแปดนะบอกไว้ก่อนนะ speed แปดสิบแปดนะ เออเอาพูน่ะพูน่ะพูน่ะ เออมี first time shot ด้วยนะบอกไว้ก่อนนะ เอาละ ได้กองหลังตัวใหม่เล่นละ อายุเยอะขึ้นเนาะอายุเยอะขึ้นแล้วไม่ได้ออกกำลังกายด้วย เออไม่ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทำงานจ้องอยู่กับหน้าจอกับแสงอะไรเนี่ยมัน คือ มันเหมือนอะไรอ่ะมันมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนรถยนต์อ่ะคนดู ร่างกายเราเนี่ยถ้าเปรียบกับรถยนต์เปรียบได้เหมือนกันนะเว้ย ว่า สักสักวันมันก็ต้องมีวันที่มันสึกหรออ่ะเออแต่ว่าของคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถเพราะว่าของคนมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยน เออคนจะไม่มีอะไรแต่รถมันมีอะไรไง ดูทีมผมหน่อย ครับได้ครับลูกพี่ครับได้ครับแพ็กอาโนจานจัดยังครับยังครับไม่มีตังจัดครับ ก็สี่หนึ่งสามสองทั่วไปนะครับสี่หนึ่งสามสองทั่วไปได้เป็นแผนเกาหลีใต้นะแผน meta เออเขาเรียกแผน meta แผนนี้คนใช้แข่งเยอะนะครับก็กองหน้าก็ใช้เป็นฟูรุฮาชิกับกับโทนี่นะ แต่ว่าสีสวยดีสีสวยดีสีสวยดี ใช่เนี่ยเบโต้เดี๋ยวเล่นให้ดูเนี่ยเบโต้เนี่ย บอกเลยว่าถ้าคนถ้าคนมันจะโหดนะคนดู ไปเด้ ไปวานไปวาน คือถ้าตัวถ้าตัวมันโหดอ่ะจริงๆไม่จำเป็นที่ต้องแบบเป็นตัว feature เลยนะตัวตัวแบบไอ้นี่ก็โหดได้นะคนดูตัว base player อ่ะอุ้ย ว่ะคุรุฮาชิ คุรุฮาชิ นี่ไงเจอน้องโทมัสปะล่ะ โทมัสอืม โทมัสนี่ไงขยันปะ น้อยเด็กน้อยมันเห่อหมอยอ่ะขยันวิ่งอ่ะดูเอ้ย เด็กกาโก กาโกอ้อ เอ้ยสวยฟานได ล็อบโบ ล็อบโบให้กักโป กักโปทำชิ่งไป อินเนต้าเปลี่ยนข้างไปครับโอ้โหน้องโทมัสมา แล้วก็เปิดมาลูกนี้เลวานโอ้โห คานเน้นๆคานดังปัก โอ้เปิดดีจะจัดบอกเลย เออ โอ้ บอกเลยโทมัสนี่สองดาวนะตัวเท่าไหร่ ตัวละเท่าไหร่วะ ซื้อมา หกพันห้าร้อย นะตัวนี้นี่ หกพันห้าร้อย จี พี เร็วด้วยยังมี double touch ด้วยยัดลูกแม่ง โคตรสุด นี่แข็งนะแข็งนะบอกไว้ก่อนนะ เบโต้แข็งนะ กักโป ฟิมปงเหรอฟิมปงเหรอ เฮ้ยกูจะไอ ฟุรุฮาชินี่ไง ลับโบ เนต้า เนต้าอุ้ยเบโต้เบโต้ไปแล้ว ไม่ช้านะบอกไว้ก่อนไม่ช้านะ ไม่ช้าไม่ช้านะไม่ช้านะไม่ช้านะเบโต้ไม่ได้ช้านะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะไม่ช้านะตัวใหญ่แต่ไม่ช้าบอกเลย เอางงงงคนดูงง งงไปดิ งงไปดิ โอ้ดูฮะ กูก็เก่งเนาะ ผมก็แบบไปหามาจากไหนไม่รู้เชี่ย เออไปสรรหามาจากไหนไม่รู้แต่ละตัวเนี่ยขยันหาจริงๆ ไป วัด โอ้ย ชนชน เฮ้ยได้อยู่ เบโต้ เลวานมา กากโป โอ้เรียกกากโป มาเด้ มาเด้มาเด้น้องมาเด้น้อง กากโปยังไง ให้เบโต้อีกทีอืม โทมัส น้องโทมัสน้องโทมัสจ๋าไปแทงมา บา ราชิแล้วยิงโอ้โห ตัวนี้เท่าไหร่ครับไอเบโต้เหรอเบโต้เบโต้ตัวเท่าไหร่วะสองหมื่นเก้ามั้งน่าจะไม่ผิดเบโต้สองหมื่นเก้าครับ เลงานใหม่อยากได้จัดจาน ใช่เหรอเลเลงานใหม่อยากได้จัดจานอะไรวะ งงเลยเนี่ย แต่เขาบอกว่าฟูรุฮาชิมัน มันมีพลังแฝงเหรอ พลังญี่ปุ่นเหรอ เฮ้ยโอเดกาด ยาลุ นี่ไง ตากแอร์ไปก็ ตากโปนมี double touch นี่หว่าลืมไป มันตัวใหญ่นะเว้ย มันเป็น อีเปลี่ยนแกนไปครับที่ น้องโทมัสโทมัส โทมัส เออเอาแม่งดักได้ สวย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่ได้หรอก อียิงโล่งๆไงมันเลยแบบไปได้ไง ไปเลย โยนข้ามไปครับโทมัส โทมัส เอ็มบัปเป้มาเอ้า เปิดซ้ายก็ได้นะเปิดซ้ายก็ได้นะเบโต้โอ้ย เลวะหรือเปล่าอ๋อเลวานเลวานเนอะ พิมพ์มาว่าเลงานใหม่หรือว่าแบบ แรงงานใหม่อะไรอย่างนี้ เออ เลวานเหรอเลวานไอ้ตัวเก่าก็ได้ครับเลวานถ้าเราไม่ได้นะแต่ถ้าได้ก็ดีไปครับ มาเด้ เบโต้ให้มา สวยเลยโรบสัน โรบสันไม่เปิด ให้ที่กักโป โอ้ยอืม ปิงปง เจอฟันได้ฟันได้นี่ไง มาครับให้ดี
There will be one minute added time.
รับเอ่อลับโบ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยจ่ายโอ้โหหมดเวลา
Twenty.
ฮาแลนด์เหรอ
Coming on the field, number forty,
ไม่มีอะไรแล้วเบื่อเออผมผมไม่ค่อยอยากเล่นตัวดังๆอ่ะมันมันน่าเบื่อครับ
number nine.
ก็บางบางตัวมันก็ขาดไม่ได้จริงๆเนาะ เอ้าไม่เข้าไม่เข้าเหรอไม่เข้าเหรอเดี๋ยวเจอน้องโทมัสซัดนะบอกไว้ก่อนนะ อ๋อใช่ครับผมขับรถพิมพ์ไม่ถูกอ๋อเฮ้ยขับรถก่อนคุณชาติชายขับรถก่อนขับรถก่อน เออ ผมได้เดอะปอลดีไหมครับดีครับดีดีเดอะปอลดีนะ ก็เอาไปเล่นแบบเล่นคู่กับพวก Creative Playmaker เล่นคู่กับ เอ่อ อะไรอะ สวย อารอน อุ้ย แทงดิเลเลวานเลวานเลวานอือดาโล ดาโลเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยเหรอ สวยเลย เนสตา เฮ้ย แทงเฮ้ยเฮ้ยดาก้าว่ะเฮ้ยของแท้ว่ะอลิสัน ยิงดักดักดีจริงๆ ปึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โทมัส มาละเบโต้เอา กะโก โอ้ย ไม่ค่อยไม่มันยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่ค่อยเด่นว่ะกะโกน่ะ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
ต้องรอ แมตช์ดีกว่านี้ก่อน กาดที่มันดีกว่านี้ โอ้โหแล้วดูอุมบามันวิ่งดิ โอ้ซูซูกิซูซูกิเหรอ ไปเล่นตามมันเนาะ <laughs> มาเด้เฮ้ย นี่ไง นี่ไง ปึ๊บ เบโต้ เบโต้ยังไง เบโต้ให้มา เนสต้าโอ้ย เฮ้ยยากอยู่น้อง เปิดฟรีได้เดปอครับโอ้ ผมได้กากโปอ่ะแม่งเอ้ย เสียดายว่ะ อยากได้ตัวอื่นอ่ะไม่อยากได้ตัวเนี้ยคือตัวนี้แม่งซื้อ ไปดีครับโอ้โหโดนปิดโดนปิดบอกเลย เฮ้ย ยังไง ยังไง น่าจะทำชิ่งทำชิ่งซูซูกิเหรอโดนชนไปในน้อง กินยากอยู่น้องกินยากอยู่น้องไปเด้ มาละมาละ มาหนึ่งโอ้โห แต่ปะเจยอ้าวรออยู่รออยู่น้องรออยู่เออ กินยากหน่อยนะกินยากหน่อยนะ เออถึงพี่จะแก่แต่พี่เคี้ยวยากนะบอกไว้ก่อนนะยิ่งแก่ยิ่งมันนะยิ่งแก่ยิ่งยิ่งหนังหนังหยาบอ่ะรู้จักบ่หนังหยาบอ่ะ ทำชิ่งเหรอน้องทำชิ่งเหรอเออ เฮ้ยเตะไป แต่ปะเจย ยิงไกลแล้ว แลกเหรียญห้าดาวเอาสเตอร์ลิงมาโคตรดีสเตอร์ลิงเหรอสเตอร์ลิงอุ้ยดีนะสเตอร์ลิงอ่ะพิ้วแต่ว่ายิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่ได้แค่นั้นแหละ ถ้าเพิ่ม stat การยิงมาสักหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะ work เลยแหละ เฮ้ยพ่อหนุ่ม เปิดซ้ายเลยเหรออยากรู้ อยากได้เลวานเปิดครับผม <laughs> เปิดให้มันได้แล้วกันนะ ขอให้โชคดีขอให้โชคดีใครอยากได้เลวานก็เปิดให้ได้นะครับผม เออ ตั้งแต่อัพ patch มานี่ ไม่ไม่เกี่ยวหรอกมั้งน่าจะน่าจะอยู่ที่ผมนี่แหละผมไม่ค่อยเล่นเองแหละเออเลยเลยไม่ค่อยแบบรู้อะไรมากมาย เลยแบบไม่ชินกับ patch มากกว่าเนาะเออไม่ได้แบบ นี่ไงเอาเอาไปละ มาละ เอากดไม่โอ้ยเสียเวลา โอ้ย เอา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  ไปดิน้องเบโต้เบโต้ เบโต้ทำจริงอือหือ เออเคลียร์เลยว่ะ แพ็กเก่าผมได้ ดี เอ็ม เอฟ ของมาดริดอะดีไหมดีดิคืออาร์เมนี่อะดีมาก จานได้ตัวไหนครับ ผมได้ตัวไหนอะ ได้ตัวที่มันดีๆหน่อยอะ
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เออ เอามา เปลี่ยนเอาดาก้าลงนี้ว่ะ เดี๋ยวเอาอาตูลงมาช่วยเอ้ยเดี๋ยวเอาไลเมอร์ลงมาช่วยกีกลางตรงกลางครับ อืมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมันแปลกเนาะกักโปมันไม่เข้ามือว่ะมันเปิดดีป่ะวะเนี่ย มันเป็น cross specialist นะมันน่าจะเปิดดีดิค่าโค้งก็มีนะ อะไรก็มีไงเออแต่มันไม่ได้เปิดไงไอ้น้องฟิล์มมันปิดริมเส้นไว้หมดเลย <coughs> แต่กักโป เออ ใช่ใช่มันยิงไม่ค่อยคมแต่มันพิ้ว โปมานยิงคมกว่า
Substitution on the field. Number eleven,
ใกล้ๆกันนะไอ้สองตัวเนี้ย มาเบต้าไอ้
Kylian Mbappe.
ดาก้าของดา
Coming on the field is
ก้าแท้กับดาก้าไอ้
number eighteen,
อะไรนะดาก้าแท้กับดาก้าไอ้เซนเจิ้น
Neymar. Substitutions taking place.
เหมือนเอามากวนส้นตีนอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ย เอาน้องมาเด้น้องมาเด้ น้องมาเด้ น้องมาเด้ ไปเด้ เอาขอมาเด้ ไหลเมื่อโอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหมดคล้องมาสวยแล้วนะยิงโล่งๆอย่างงี้ไม่เข้าอะไรเมื่อโอ้อะไรวะ คือดาวรุ่งยอดเยี่ยมของผมเลยนะเนี่ยไลเมอร์เนี่ยคือ box to box เนี่ยแม่งให้เขาเลยแหละโนหนึ่ง เออ คือถ้าเป็น box to box เนี่ยตอนนี้ผมยังให้ไลเมอร์อยู่นะถ้าเป็นตัวแบบ แม่งกดไม่ติดอีกเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 ไม่สู้ฟิมปงอ่ะ ยิงเลยเหรอ ดูดิเบียดฟิมปงก็ไม่เข้าเนี่ยนึกว่าจะเก่ง กากนี่หว่าตามชื่อเลย ไง นี่ต่อบอลแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะโบ๊ะบะโบ๊ะบะ กดปุ่มไม่โดนอีกแล้วเป็น เป็นหาเลยสวัสดีคุณเสี่ยหมีครับสวัสดีครับ ได้ไผ่เนี่ยจานได้กะได้กักโปได้เอ่อไผ่วะจำไม่ได้ละได้กักโปได้ เอ่อ โรดิโก้โรดิโก้เออแล้วก็ใครวะ ไอ้กองหลังอะ ได้ลาคอยเออลาคอยกับ มาดิเอ้ยมาจากไหนวะยังไงมา แม็กซ์อารอนไลเมอร์ ไลเมอร์เห็นแล้วอ่ะลองโยนดิ ผมเปล่า โอ้โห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 ตามชื่อเลยครับ ตามชื่อเลยครับ ตามชื่อเลยครับ ไอสัตว์ โอ้โทมัสผมแม่งยังคอร์สดีกว่าอีกอะ อ่ะดูเดี๋ยวโทมัสแบบ โทมัส คอร์สไปเนี่ย ยังทรงดีกว่าอีกอะ เฮีย อะไรขนาดนั้นน่ะ ดูเดี๋ยวคนดู โทมัสผมยังทรงดีกว่าเลยอ่ะ เด็กหนุ่มเนี่ยเด็กหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าโชคเนี่ยดูดิ โอ้ ครับสวัสดีคุณ สวัสดีคุณ เอ่อเดอะล็อกครับสวัสดีครับ อ๋อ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 อะไรอะไรมั่วมั่วสงมั่วสง สวัสดีน้องบาสครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ไอ ไอเชี่ยกากโปแม่งตามชื่อเลยครับกากจริงว่ะ
Just a quick announcement.
เปิดก็ไม่ดี
We would like to inform you that the C C T V is now in operation for your safety.
เหี้ย อีหยังวะ เปิดไป นู่นเลยเมื่อกี้ ไอ้โทมัสสองดาวไม่ยังเปิดดีกว่าอีกอะ
เอาละครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่รับชมคลิปของกับผมจนจบนะครับผมถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจพ่อใหญ่บูมด้วยละกันนะฮะจะได้รับชมความสนุกก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆไปแล้วสวัสดีครับผม